อ๋อหอหีบน้องยังเขียนเลยอันนี้หออาหาใช่ไหมลูก อ๋อหออาหาโอเคเขียนไป
น่ารัก
โอ้โห งองูสวยมากเลยค่ะเอาเหลืออี
น่ารัก
กข้อเดียวอันนี้คือตัวอะไรคะ
งูน่ารักเหมือนกัน
น้องนี่ตัวอะไรคะตัวที่เหลือสองเนี่ย
ตัวนี้ได้6แล้ว
หกแล้วเหลืออันนี้คืออะไรคะตัวอะไรคะเนี่ย
งองู
งองู
กับสระอา
งอ สองเหลือตัวอะไรบ้างน้องอ่านให้แม่จ๋าฟังสิ
คุณมีชิมามันแก้
เขียนหนังสือก่อนค่ะ เหลือสอง ตัวอะไรลูก
ทอทหาร
ทอทหารแล้วก็อะไรอีก
สระอา
สระอาอ่านว่า
น่ารัก
โอ้โห งองูสวยมากเลยค่ะเอาเหลือ
น่า รัก
อีกข้อเดียวอันนี้คือตัวอะไรคะ
งูน่ารักเหมือนกัน
น้องนี่ตัวอะไรคะ อ๋อหอหีบน้องยังเขียนเลยอันนี้หออาหาใช่ไหมลูก อ๋อหออาหาโอเคเขียนไป อะไรคะ
น้องชื่อยาดาค่ะ
ห้องไหนคะน้องอยู่อไหน
ไม่ได้มีใครอารมณ์รุนแรงด้วยค่ะที่บ้านก็เลยบังคับยากนิดนึงนะคะ
เอาตัวงองูสวยมากเลยงองูน้องสวยมากเลย
เดี๋ยวเราส่งให้คุณครูแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อหอหีบน้องยังเขียนเลยอันนี้หออาหาใช่ไหมลูก อ๋อหออาหาโอเคเขียนไป ตัว แล้วเหลืออะไรบ้างลูกเอาอ่านให้แม่จ๋าฟังหน่อยเหลืออะไรคะ ตัวอะไรนะ
ตอนนี้ได้
ตัวนี้คืออะไรคะเหลือสอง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  <laughs> ออกนอกเส้นก็ลบออก ต่อเอาดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับไง
อา ค่ะ
โอ้อ่านค่ะเก่งมากค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรายงานด้วยน้องชื่อ
ค่ะ ช่วงนี้ก็เต้น ค่ะก็คือเขาพูดแบบบางทีก็อึ้งเอามาจากไหนมาจากไหนอะไรเงี้ยคือเขาพูดแบบเป็นผู้ใหญ่ใช่ทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะอืม
งออางา อ่ะ ทออา
ค่ะ
ทออาอ่ะน้องเขียนไป ทอสุดท้ายแล้ว เอง แล้วอีกตัวสุดท้ายแล้วเย้ อ่านที่ลูกอ่านด้วยลูกทออา
โอ อา ค่ะ
โออ่านค่ะเก่งมากค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรายงานด้วยน้องชื่อตัว แล้วเหลืออะไรบ้างลูกเอาอ่านให้แม่จ๋าฟังหน่อยเหลืออะไรคะ ตัวอะไรนะ
ตอนนี้ได้
ตัวนี้คืออะไรคะเหลือสอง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  เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
คือดุเขาไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เขียนปกตินะคะแต่แบบเหมือนว่ามันจะบังคับไม่ค่อยได้
เหลืออีกสอง
แต่ไม่มีถ้าเราอยู่บ้านก็ไม่มีจะมีแค่3 วันนะคะที่แบบเป็นตาแดงแล้วมัน
ไปค่ะเหลืออีกกี่ตัวคะ
สอง
<laughs> ออกนอกเส้นก็ลบออก ต่อเอาดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับไง
เขาก็เต้น ก็คือเขาพูดแบบบางทีก็อึ้งเอามาจากไหนมาจากไหนอะไรเงี้ยคือเขาพูดแบบเป็นผู้ใหญ่ถ้าฉันทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ
งออา สองเหลือตัวอะไรบ้างน้องอ่านให้แม่จ๋าฟังสิ
คุณมีชิมามานีแก
เขียนหนังสือก่อนค่ะ เหลือสอง
แล้วก็เต้นน้องติดศูนย์นะนี่แหละเป็นสาเหตุที่น้องติดศูนย์คือหนูบอกให้เขาเขียนการบ้านนะคะแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละสาเหตุที่น้องติดศูนย์เขาไม่เขียนการบ้าน
2/2
2/2ค่ะสวัสดีตัวที่เหลือสองเนี่ย
ตอนนี้ได้6แล้ว
หกแล้วแล้วเหลืออันนี้คืออะไรคะตัวอะไรคะเนี่ย
ใช่ตอนนั้นก็เหมือนกันยาย
งองู
งองู
บอกก็ตกใจเหมือนกันแล้ว
กับสระอา
งอ
ทา
โออาทาเก่งมากค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรายงานด้วยน้องชื่อ
ค่ะ
ถ้าออกนอกเส้นเขาก็ไม่เอาด้วยนะลบออกด้วย
ปัญหาค่ะแต่ช่วงนี้จะฝากคุณครูดูน้องดูน้องหน่อยค่ะเพราะคิดว่าน้องเป็นคนอารมณ์ดีไม่ซีเรียสกับทุกอย่างเวลาพูดอะไรก็คือน้องพูดจริงทำจริงหรือว่าน้องแค่เล่นปัญหาค่ะแต่ช่วงนี้จะฝากคุณครูดูน้องดูน้องหน่อยค่ะเพราะคิดว่าน้องเป็นคนอารมณ์ดีไม่ซีเรียสกับทุกอย่างเวลาพูดอะไรก็คือน้องพูดจริงทำจริงหรือว่าน้องแค่เล่น
งองู งองู ตัวอะไรลูก
ขอบคุณคุณครูมากๆค่ะ
ทอทหาร
ใส่ใจเด็กได้ค่ะ
ทอทหารแล้วก็อะไรอีก
สระอา
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สระอาอ่านว่า น้องยาดากำลัง หัดเขียนหนังสือค่ะ
แต่ยังไงเดี๋ยวพาไปเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
น้องอ่านด้วยค่ะงออา
งออา
ใช่ค่ะน้องติดศูนย์
งา
อะไรคะ
น้องชื่อจาดาค่ะ
ห้องไหนคะน้องอยู่อไหน น้องยาดากำลัง หัดเขียนหนังสือค่ะ
เอิ่ม
ทออา
ค่ะ
ทออาตัวที่เหลือสองเนี่ย
ตัวนี้ได้หกแล้ว
หกแล้วแล้วเหลืออันนี้คืออะไรคะตัวอะไรคะเนี่ย
ใช่
งองู
มันก็เหมือนเดิมยายบอกก็ตกใจเหมือนกันมันยัง
งองู
กับสระอา
งอ
แล้วก็เต้นน้องติดศูนย์นะนี่แหละเป็นสาเหตุที่น้องติดศูนย์คือหนูบอกให้เขาเขียนการบ้านนะคะแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละสาเหตุที่น้องติดศูนย์เขาไม่เขียนการบ้าน
ตัว แล้วเหลืออะไรบ้างลูกเอาอ่านให้แม่จ๋าฟังหน่อยเหลืออะไรคะ
ใช่
ตัวอะไรนะ
ตัวนี้ได้
ตัวนี้คืออะไรคะเหลือสอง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 
ค่ะแบบพยายามดุแต่ก็เขาก็ไม่กลัวกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบเราก็
<laughs> ออกนอกเส้นก็ลบออก ต่อเอาดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับไง
น้องค่ะเปิด ค่ะ ยาทำในช่วงนี้
ไปค่ะเหลืออีกกี่ตัวคะ
สอง
เหลืออีกสอง
แต่ไม่มีถ้าเราอยู่บ้านก็ไม่มีแต่มีแค่3 วันนะคะที่มันเป็นตาแดงแล้วมัน
อา ค่ะ
โอ้อ่านค่ะเก่งมากค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรายงานด้วยน้องชื่อน้องเขียนไป ข้อสุดท้ายแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือสองข้อ
ค่ะแต่ช่วงนี้จะฝากคุณครูดูน้องง่ายค่ะเพราะคิดว่าน้องเป็นคนอารมณ์ดีไม่ซีเรียสกับทุกอย่างเวลาพูดอะไรก็คือน้องพูดจริงทำจริงหรือว่าน้องแค่เล่นค่ะแต่ช่วงนี้จะฝากคุณครูดูน้องง่ายค่ะเพราะคิดว่าน้องเป็นคนอารมณ์ดีไม่ซีเรียสกับทุกอย่างเวลาพูดอะไรก็คือน้องพูดจริงทำจริงหรือว่าน้องแค่เล่น
น่ารัก เก่ง ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือสองข้อ
ค่ะแบบพยายามดุแต่ก็เขาก็ไม่กลัวกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบเราก็แต่ยังไงเดี๋ยวพาไปเช็คอีกทีนึงค่ะ
น้องอ่านด้วยค่ะงออา
งออา
ใช่ค่ะน้องติดศูนย์แล้วก็
งา
ตัวที่เหลือสองเนี่ย
ตัวนี้ได้หกแล้ว
หกแล้วแล้วเหลืออันนี้คืออะไรคะตัวอะไรคะเนี่ย
ใช่
งองู
มันก็เหมือนเดิมยายบอกก็ตกใจเหมือนกันมันยัง
งองู
กับสระอา
งอ น้องเขียนไป ข้อสุดท้ายแล้ว ตัวอะไรลูก
ขอบคุณคุณครูมากๆค่ะ
ทอทหาร
ใส่ใจเด็กมากเลยค่ะ
ทอทหารแล้วก็อะไรอีก
สระอา
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สระอาอ่านว่า อ๋อหอหีบน้องยังเขียนเลยอันนี้หออาหาใช่ไหมลูก อ๋อหออาหาโอเคเขียนไป ทออา
ฮา
ทออา เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
คือดุไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เขียนปกตินะคะแต่เหมือนว่าจะบังคับไม่ค่อยได้ไม่ได้มีใครอารมณ์รุนแรงกันด้วยค่ะที่บ้านก็เลยบังคับยากนิดนึงนะคะ
เอาตัวงองูสวยมากเลยงองูน้องสวยมากเลย
เดี๋ยวเราส่งให้คุณครูดูแล้วก็เดี๋ยว
ตัวที่เหลือสองเนี่ย
ตัวนี้ได้6แล้ว
หกแล้วแล้วเหลืออันนี้คืออะไรคะตัวอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะคุณครูไม่ก็เห็นคุณยาย
งองู
งองู
บอก อะไรเหมือนกันเรื่อง
กับสระอา
งอ
เดี๋ยวแต่ยังไงเดี๋ยวพาไปเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
น้องอ่านด้วยค่ะงออา
งออางา
ใช่ค่ะน้องติดศูนย์แล้วก็ ค่ะขอบคุณ